เอามาฟังลำทำนองอุบลเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วม อย่าลืมความพี่น้องสั่งเด้อละคำเด้อละแฟนเด้อละเมีย เหลือบัดนี้บัดหาฟ้าห้องทรงเสียงตึงพุ่นตึงพี่พี่น้องน้ำเขียดหอดน้องน้ำตาย้อย แม่นยาวลง แม่นยาวลงเฮ้ย เฮ้ย นาละนาม โอ้ยลำบ่มีไม้เนาะพี่น้องเนาะลำสดๆไม่มีไม้ว่าต่อไป เหลือบัดนี้ความจำเป็นเขียนของมีทองคำได้จำใจเขาอยู่นามาตายได้ขายควายเสือเขาสงสารเราเขาเป้าแปน ละตกผ้าไว้ยากแค้นหน้าแหงไงน้อยพงตกลงไปทำงานอยู่อีสานนคงแย่ ไปพาเปียบันคนหุ่มท้องผาภูมิบันคนซาหนีจากหน้าป่าขี้อ้นฝนมันแรงแตงบ่เป็น ละบ่หวังได้เที่ยวเรียนได้วิ่งเลียนหาทำงานไปเมืองการงานเมืองดอกเรื่องเงินก็พอได้ แต่มาเตรียมที่ไข่อดทนไปได้ปีกว่ามาเลี่ยกินหัวหาเงินผัวตั้งแต่ไข่หาเงินได้ก็บ่เหลือ ละโชคบ่หนุนบุญบ่เอื้อเหลือแต่ความเป็นคนนี้แล้วกับความจนทนวกถูกทะเวบ่ไม่เป็น ละเห็นสิบ่อยลงไต เหลือบัดนี้เห็นสิบอยลงไตไปสวนยางกำหาดใหญ่ไปทางให้รับจ้างไปทางหญ้าอยู่ป่ายางละแต่ว่าโชคบ่เข้าข้างนายจ้างให้เข้าใจดำหาว่าทำเสียหายบ่จ่ายเงินน้อซ้ำทางกินน้ำนอทางบ้านอีสานเออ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 กำบันแม่เงินบ่มีพ่อแปรคิดฮอดแม่บ่แพ้แล้วพอปานแหวลันบ่ลง เวนเอ้ยเวน โอ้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  โอ้ โอ้ย เหลือบัดนี้บ่หวังได้เต้าคงสิลงตัวให้มันสุดหมู่เขาสวนไปหมดลองทะเลกระดำแหล่ละปานนี้เสียมาพ่อแค่ไปลงแพ้กะไข่ป่วยจังมันถึงข้าวโซยโศกสังมาบ่ขึ้นไปเมาคืนอยู่เครื่องเดือน ละคิดฮอดหมู่คิดฮอดเพื่อนคิดฮอดแม่ผู้ของหาคิดฮอดนาที่เคยดำคำคืนได้ยืนห่วงเงินทองหามาได้ก็เสียไปใส่หนี้เพิ่นได้ยินข่าประกาศเอื้อนในคืนบ้านถิ่นสถานบอกว่าเมียอยู่บ้านอาการป่วยเราสวยหลายดีน้อง โอ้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  แล้วบัดนี้บอกว่าเมียอยู่บ้านอาการป่วยแล้วสวยหลายเป็นกับตายเพราะปานกันคามาแต่โดนแล้วละเสียงแซวแซวคนถามนี่แต่ปีกายเอาเงินใส่ได้ขายไก่ให้ขามุงแนวมันยุ่งดอกขายาละเดี๋ยวนี้ฝนและฟ้าน้ำท่วมป่าเมืองอีสานท่วมเฮือนซ่านเสียหายให้นาได้จมน้ำนาเศร้าดำผัดมาท่วมความเสียหายเกี่ยงมินลินจังแม่นเป็นน้ำเสียนทั้งพองแดงพองท่วมโอ้ยรวมแล้วกะเป็นกำละทุกท่อใดก็แห่งซ้ำจำคักบันละเข็มขอจบเกมความทุกข์ลูกสิขอน้อจำไว้หันแม่ยืมเงินได้ฝากลงไปให้ลูกแน่ แล้วกลับขึ้นเมื่อสิคอยแก่ โอ้ยหาแสม เพิ่นเทียหลังเอ้ยนอละนายโอ้ยโอ้ย ละนาม โอ้ยเกียบบ่รอดพี่น้องเอ้ย เอา ก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเด้อว่าอยากฟังลำอยากฟังลำว่าซั่นโอ้ยเนาะ รอดวะเนาะก่อนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลำโดนแล้วบ่ได้ลำโดนอีหลีบ่แม่น จะพอปีแล้วบ่ตั้งแต่เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังมาก็ดีนะครับ ก็ ก่อนลำก่อนนี้ <laughs> เอื้อ จักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อ อืมคันจังใดก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อม่วนม่วนก็ได้ผมก็บ่ได้ลำโดนแล้วนะครับ กับผู้ใดฟังจนจบก็แสดงว่าอืมมันก็สิม่วนแน่ค่อยฟังจบเนาะครับเนาะคันฟังบ่จบก็แสดงว่าบ่ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหมอลำสนองน้อยปากไฟเนาะฉายาก็ได้ตั้งแต่สมัยก่อนก็ลำ ลำคักละก็ลำอยู่นะมันก็บ่ได้ลำโดนแล้วมันก็เลยเสียงมันก็บ่คือเก่ามันเฮาบ่ได้ทวนเฮาบ่ได้ อัน ทบทวนความเก่าความหลังมันก็เลยสิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องคันจังใดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆด้วยครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ คันมีโอกาสสิลำสู่ฟังไหมครับผม